มันจะได้ทวนสูตรทั้งหมดที่เป็นเนื้อเท่านั้นนะ2คุณจะได้ดูตัวอย่างโจทย์ cover ทุกอย่างไงคุณไปสอบสพทได้ไปสอบเตรียมได้สอบเอ็มวิทได้สอบแข่งทีเด็ดได้สอบอะไรก็ได้ในม.ต้นมันจะได้ cover ทุกอย่างเนื้อหาของผมมันหมายถึงอย่างนั้นอะ สวัสดีครับพี่แม็กเชยทรครับผมครูพี่แม็กครับผมคอร์สสรุปเนื้อหาเนี่ยเป็นคอร์สใหม่พอดีว่ามีคน request มาว่าอยากได้คอร์สสรุปเนื้อหาม.ต้นมีไหมผมก็เลยไปดูว่าเราอ่ะมีแจกสรุปเนื้อหาอยู่แล้วเรามีแจกหนังสืออยู่แล้วผมก็เลือกส่วนที่เป็นเนื้อทวนสูตรและกันทวนสูตรที่เคยเรียนมาทั้งหมดแล้วก็ใส่ตัวอย่างโจทย์ไปเพราะนั้น1มันจะได้ทวนสูตรทั้งหมดที่เป็นเนื้อเท่านั้นนะ2คุณจะได้ดูตัวอย่างโจทย์ดูตัวอย่างโจทย์ของข้อละข้อข้อละข้ออย่างเงี้ยไปเรื่อยแต่จะได้เห็นภาพรวมว่าสูตรในม.ต้นอ่ะมีอะไรบ้างซึ่งเล่มนี้ cover ทุกอย่างไงคุณไปสอบสพทได้ไปสอบเตรียมได้สอบเอ็มวิทได้สอบแข่งทีเด็ดได้สอบอะไรก็ได้ในม.ต้นมันจะได้ cover ทุกอย่างเนื้อหาของผมมันหมายถึงอย่างนั้นอะคอร์สสรุปเนื้อหานะคุณก็เหมาะกับคนที่เรียนจบเนื้อหาม.ต้นมาแล้วจบแบบพื้นฐานมาแต่อยากจะมาดูหรือจะลองเรียนกับพี่แม็กดูว่าเฮ้ยแล้วสูตรของพี่แม็กอะเหมือนไหมกับครูคนอื่นหรือต่างยังไงซึ่งผมจะบอกเลยว่าผมมีสูตรอะไรบ้างแล้วก็อาจจะมีสูตรนอกเหนือขึ้นมาอย่างเงี้ยพอเรียนเสร็จก็เหมือนได้อาวุธอะเพื่อไปลบในคอร์สตะลุยโจทย์แต่น้องที่เรียนกับผมมาแล้วนะครับผมก็คิดว่าควรเรียนอยู่ดีอันหนึ่งเลยถ้าคุณเรียนคุณได้หนังสือเล่มนี้ไปไว้ใช้อ่านทวนก่อนสอบทุกการสอบนะครับ2คุณได้ recheck ตัวเองว่าคุณรู้ครบหรือยังเนี่ยสองอย่างเนี้ยก็คือควรเรียนอยู่ดีนะครับ